ถ้าพูดถึงเจฟ เบโซส ตอนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเขาใช่ไหมคะ หนึ่งในชายที่ร่ำรวยและทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ผู้สร้างอาณาจักร Amazon ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนจากการซื้อของเพียงปลายนิ้ว เขาทำให้การช้อปปิ้งออนไลน์กลายเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตของเรา แต่คุณเคยสงสัยไหมคะว่า เส้นทางสู่การเป็นมหาเศรษฐีพันล้านของเขา เริ่มต้นจากตรงไหน จากชายคนหนึ่งที่มองเห็นอนาคตของการค้าออนไลน์ในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังเป็นเรื่องใหม่มากๆ นี่คือเรื่องราวที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบของเขาค่ะ เจฟ เบโซส เกิดที่เมืองเล็กๆ ในรัฐนิวเม็กซิโก เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ พ่อแม่ของเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์และวิศวกร ทำให้เขาซึมซับความสนใจในเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ตอนเด็กๆเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ที่บ้านปู่ในเท็กซัส และนั่นล่ะค่ะ ที่เป็นเหมือนโรงเรียนสอนเขาเรื่องการประดิษฐ์และการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ ด้วยตัวเอง จากความหลงใหลในการสร้างของเล่นและแก้ปัญหาต่างๆในโรงรถของปู่ ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่สนับสนุนให้เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ และนั่นก็หล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่มีความกระหายในความรู้และมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ หลังจากเรียนจบปริญญาตรีในด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยพรินสตัน เขาก็ได้เข้าไปทำงานในวอลล์สตรีท และความสามารถของเขาก็ทำให้เขาไต่เต้าขึ้นอย่างรวดเร็ว จนได้เป็นรองประธานอาวุโสที่บริษัทการลงทุนที่มีชื่อเสียงอย่าง ดี อี Shaw and Co เรียกว่าเป็นชีวิตที่มั่นคงและมีอนาคตที่สดใสมากๆเลยค่ะ แต่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาได้อ่านบทความที่บอกว่าอินเทอร์เน็ตมีการเติบโตถึง สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณลองจินตนาการดูสิคะ ว่าในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังเป็นแค่เรื่องใหม่ ตัวเลขนี้มันช่างน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน ตัวเลขนี้กลายเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เขาเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่า ในอนาคตโลกของการค้าขายจะต้องย้ายมาอยู่บนโลกออนไลน์อย่างแน่นอน เจฟรู้ดีว่าเขาสามารถทำงานที่ ดี อี Shaw and Co ต่อไปได้อย่างสบายๆ ไปจนถึงเกษียณเลยค่ะ แต่เขาก็รู้ว่าถ้าเขาไม่คว้าโอกาสในตอนนั้น เขาจะต้องมาเสียใจไปตลอดชีวิตที่ไม่ได้ลองทำตามความฝันค่ะ ที่สำคัญคือเจฟกล้าที่จะทิ้งทุกอย่างที่เขามีในตอนนั้น และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจครั้งที่ยิ่งใหญ่ค่ะ คือการลาออกจากงานที่มั่นคง เพื่อไล่ตามวิสัยทัศน์ที่เขาเชื่อมั่นอย่างสุดโต่ง นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของ Amazon และตำนานของเจฟ เบโซสค่ะ หลังจากที่เจฟตัดสินใจลาออกจากงานที่มั่นคงในนิวยอร์ก เขาก็ขับรถจากฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตกกับภรรยาของเขา เพื่อไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่เมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตันค่ะ ที่นั่นเองค่ะบริษัท Amazon ได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งตอนแรกไม่ได้ใช้ชื่อว่า Amazon หรอกนะคะ แต่เขาใช้ชื่อว่า Cadabra เจฟอยากให้บริษัทของเขาเป็นเหมือนเวทมนต์ที่เสกสรรสิ่งต่างๆได้ แต่พอมีคนได้ยินชื่อนี้ผิดเป็น Cadaver ที่แปลว่าซากศพ เขาก็เลยรีบเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นการใหญ่เลยล่ะค่ะ เขานั่งไล่ดูรายชื่อคำศัพท์ในพจนานุกรม แล้วสุดท้ายก็ไปสะดุดกับคำว่า Amazon ที่เป็นชื่อของแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาต้องการให้บริษัทของเขาเป็นเหมือนแม่น้ำสายนี้ค่ะ คือยิ่งใหญ่และมีทุกอย่างไหลมารวมกัน เจฟกับภรรยาเริ่มกิจการในโรงรถเล็กๆ ที่ร้อนอบอ้าว พวกเขาใช้โต๊ะทำงานที่ทำขึ้นจากประตูไม้เก่าๆเป็นทุนเริ่มต้น และเงินทั้งหมดที่พวกเขามีก็คือ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์จากเงินเก็บของตัวเองเท่านั้นเองค่ะ แต่เส้นทางไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ในโรงรถเล็กๆที่มีกลิ่นอับของไม้เปียกและเสียงดังจากเครื่องมือ พวกเขาต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ตั้งแต่การแพ็คหนังสือ จัดส่งสินค้าไปจนถึงการเขียนโปรแกรมระบบหลังบ้าน พวกเขาทำงานหนักมากค่ะ และสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่แค่ความเหนื่อย แต่เป็นการเผชิญกับคำวิจารณ์จากคนรอบข้าง ที่มองว่าการขายหนังสือออนไลน์เป็นเรื่องไร้สาระ เพราะในยุคนั้นใครๆก็เดินไปร้านหนังสือกันค่ะ แล้วใครจะอยากที่จะสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตล่ะคะ ใช่ไหมล่ะ แต่เจฟก็ไม่ยอมแพ้ เขามุ่งมั่นที่จะทำให้ Amazon เป็นร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้ได้ โดยเริ่มต้นจากการขายหนังสือแบบง่ายๆผ่านหน้าเว็บไซต์ค่ะ ในช่วงแรกของการเติบโต ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี Amazon เติบโตอย่างรวดเร็วมากจนน่าตกใจค่ะ แต่ความสำเร็จที่มาพร้อมกับความเร็ว ก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาค่ะ เพราะในทีมเริ่มมีความเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับทิศทางในอนาคตของบริษัท ผู้บริหารและพนักงานหลายคนอยากให้ Amazon โฟกัสอยู่แค่การเป็นร้านหนังสือออนไลน์ต่อไป เพราะมันกำลังไปได้สวย แต่เจฟกลับมีวิสัยทัศน์ที่กว้างกว่านั้นค่ะ เขาต้องการที่จะให้ Amazon เป็นร้านค้าทุกอย่าง ที่มีสินค้าหลากหลาย ตั้งแต่ของเล่นไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยค่ะ เขาจึงใช้เงินลงทุนอย่างมหาศาลเพื่อทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้ เพื่อการเติบโตในระยะยาว นั่นทำให้ Amazon ขาดทุนอย่างหนักต่อเนื่องเป็นเวลานาน จนนักลงทุนเริ่มกังวลและเริ่มไม่มั่นใจในตัวเขา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งภายในองค์กร ที่ทำให้การเดินทางของเขาไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดค่ะ แต่แล้วความล้มเหลวครั้งใหญ่ก็มาถึง ในปี สองพัน เกิดฟองสบู่ ดอทคอม แตก หุ้นของ Amazon ร่วงลงอย่างหนัก จาก หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เหลือเพียงแค่ หก ดอลลาร์ บริษัทขาดทุนอย่างมหาศาล และที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ เจฟต้องตัดสินใจปลดพนักงานออกจำนวนมากค่ะ สื่อมวลชนและนักลงทุนต่างวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างรุนแรงว่า เขาเป็นผู้นำที่ใช้เงินอย่างไร้เหตุผล และหลายคนก็คาดการณ์ว่า Amazon กำลังจะล้มละลายเหมือนบริษัท ดอทคอม อื่นๆในยุคนั้น ในช่วงวิกฤตที่ดูเหมือนจะหมดหนทางนั้น เจฟ เบโซส ก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ เขานั่งลงและถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราควรทำ และคำตอบมันก็คือลูกค้าค่ะ เขาตัดสินใจลดค่าใช้จ่ายในองค์กรอย่างรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการลงทุนเพื่อลูกค้า หรือ Customer Obsession ที่เน้นการทำทุกอย่างเพื่อลูกค้าอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สอนให้เขารู้ว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากแค่การเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่มาจากความภักดีของลูกค้าต่างหาก แต่นอกจากกลยุทธ์นี้แล้ว เขายังตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่ ที่อาจจะทำให้บริษัทล้มละลายได้เลยค่ะ ในขณะที่บริษัทยังขาดทุนอย่างหนัก เขากลับตัดสินใจที่จะขยายธุรกิจไปสู่การขายสินค้าหลากหลายประเภท และที่สำคัญที่สุดคือ การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง Amazon Web Service ที่เป็นบริการ Cloud Computing ที่อาจจะไม่มีใครเข้าใจในตอนนั้น เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักยิ่งกว่าเดิม ว่ากำลังใช้เงินอย่างไร้เหตุผลในยามวิกฤตแบบนี้ แต่เจฟก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อไปค่ะ และการตัดสินใจครั้งนี้เองค่ะ ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Amazon เลยล่ะค่ะ Amazon Web Service ไม่ได้เป็นแค่โครงสร้างพื้นฐานที่รองรับ Amazon เอง แต่ยังกลายเป็นธุรกิจ Cloud Computing ที่ทำกำไรมหาศาล และกลายเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของบริษัทในเวลาต่อมา การขยายไปสู่สินค้าและบริการที่หลากหลาย ทำให้ Amazon สามารถเอาชนะคู่แข่งและกลายเป็นผู้นำในตลาดอีคอมเมิร์ซได้อย่างสมบูรณ์ จากบริษัทที่หลายคนคิดว่าจะล้มละลาย Amazon กลับกลายเป็นบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกไปแล้วค่ะ ปรัชญาที่เจฟ เบโซสยึดมั่นมาตลอดก็คือ การยึดลูกค้าเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจค่ะ เขามักจะเริ่มต้นการประชุมด้วยการทิ้งเก้าอี้ว่างไว้หนึ่งตัว เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนลูกค้า และคอยย้ำเตือนให้ทุกคนในทีมคิดถึงลูกค้าเป็นอันดับแรกอยู่เสมอ และนี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า Amazon ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านขายหนังสือออนไลน์อีกต่อไปแล้ว แต่คืออาณาจักรของธุรกิจที่ครอบคลุม ตั้งแต่ธุรกิจค้าปลีกออนไลน์ Cloud Computing ความบันเทิง โลจิสติก ไปจนถึงการสำรวจอวกาศค่ะ และจากเรื่องราวทั้งหมดของเขา ฉันคิดว่ามีบทเรียนสากลที่ทำให้เราทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง การให้ความสำคัญกับลูกค้าคือหัวใจสำคัญของทุกธุรกิจ สอง อย่ามองแค่ผลกำไรระยะสั้น แต่ให้มองการเติบโตในระยะยาว สาม กล้าที่จะคิดต่างและทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ และ สี่ อย่าหวั่นไหวหากวิสัยทัศน์ของคุณถูกมองข้ามหรือไม่มีใครสนใจ จากโรงรถในซีแอตเทิลสู่การเป็นอาณาจักรระดับโลกที่ทรงอิทธิพลที่สุด เส้นทางของเจฟ เบโซสแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญ การมองการไกล และความมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อลูกค้าอย่างแท้จริงค่ะ แล้วคุณล่ะคะคิดว่าบทเรียนไหนของเจฟ เบโซสที่คุณสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตหรือธุรกิจของคุณได้มากที่สุด สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวนักธุรกิจที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ